กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้ว ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะคุณผู้ชมวันนี้นะ นี่เรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับ ตัวท็อปสุดของรุ่นนะฮะคุณผู้ชมในตระกูลรถปิกอัพเนี่ยวันนี้ที่ผมจะพามาดูนะ คันนี้นี่ราคาแพงที่สุดละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทแพงกว่า มิวเอ็กซ์ อีก <laughs> มิวเอ็กซ์ เติมเริ่มต้นแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะอันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ รุ่นนี้นะฮะคุณผู้ชมมีสีน้ำเงินให้เลือกด้วยนะฮะมีสีเทาแลมโบด้วยคุณผู้ชม แต่วันนี้นะฮะสองสีนั้นเราไม่ได้มารีวิวนะเราจะพามารีวิวสีขาวต้องบวกราคาเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดพัน เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้ารุ่นนี้ความหล่อจะเป็นยังไงมีอะไรมาให้บ้างนะฮะนี่เลยครับคุณผู้ชม แม่สีใหม่เนี่ยมันขาวผ่องดีจริงๆเลยนะ นะฮะแทบไม่มีติดเหลืองเลย <laughs> นะครับอันดับแรกเลยคันนี้นะฮะเป็นเจ้าตัว V-Cross เกรดตัว M ถามว่าดูแค่นี้รู้ได้ไง ดูที่เซ็นเซอร์เลยครับ เพราะรถเกรดเดียวของรถปิกอัพที่จะมีเซ็นเซอร์ก็คือต้องเป็นเกรดตัว M เท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับที่ท่านเห็นไฟ daylight ตรงนี้นะครับ จริงๆไฟไม่ได้วิ่งนะ แต่มันเป็นค่าค่าของวิดีโอที่มันแบบไป จับแสงอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะแต่จริงๆไม่ได้วิ่ง นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะฮะ กระจังหน้านะครับที่เป็นสีนี้มีรุ่นเดียวเลยนะฮะที่ทำมาก็คือเป็น V-Cross ตัว M กับตัว แซด พี ด้านบนกระจังจะเป็นสีเทาดำเข้มด้านล่างเป็นโครเมียมดำ นะฮะแบบนี้แล้วก็นี่นะครับมีทำสี เทาดำตรงขอบตรงนี้ด้วย กาดกันชนหน้านะครับ มีหลายท่านถามผมว่าผมออกตัวและ Highlander ไป ผมอยากสั่งการ์ดกันชนหน้าแบบนี้มาใส่ได้ไหมใส่ได้นะ ใส่ได้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมสามารถใส่ได้นะเผื่ออยากต้องการความสวยเนาะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะสำหรับรุ่นนี้จะมีทั้งหมด สี่ จุดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคอยจับ คอยเตือนนะครับเวลาที่มีวัตถุมาอยู่ใกล้ตัวรถเรานะฮะในส่วนของด้านหน้านะนะฮะ คิ้วซุ้มล้อนะครับผมก็จะเป็นของแท้จากโรงงานเลยนะฮะก็เป็นสีเทาดำแบบนี้เพิ่มความดุดันเพิ่มความสวยงามในสไตล์ของรถออฟโรดนะครับ ล้อแม็กนะฮะจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วยาง สอง หก ห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด โดยตัวก้านแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน นะฮะนี่ดำด้านสวยๆเลยบางคนก็เรียกก้านตัว วาย บางคนก็เรียกก้ามปู <laughs> แล้วแต่ความการเรียกแล้วกันนะแต่ให้รู้ไว้ว่าเป็นลายหน้าตาแบบนี้ ด้านหน้าเนี่ยระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกมี เอ บี เอส มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเรียบร้อยหมดนะฮะจุดยึดคอม้าก็ปรับสูงขึ้นนะฮะต้องบอกว่าสำหรับจุดยึดคอม้าเนี่ย ที่ทำมาแบบนี้รุ่นแบบนี้นี่เหมาะมากเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาต้องการเอาไปยกสูงอะไรพวกนี้มันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะฮะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวฉีดน้ำอยู่บนก้านปัดนะครับโลโก้ V-Cross ชุบโครเมียมนะฮะไม่ได้เป็นสีเทาแบบนี้นะเป็นชุบโครเมียมนะครับกระจกมองข้างด้านบนจะเป็นสีเทาดำด้านล่างเป็นพื้นผิววัสดุของเขาเองนะฮะมือเปิดประตูก็เป็นเทาดำยังไม่พอครับบันไดข้างนะครับเป็นเทาดำเหมือนคิ้วซุ้มล้อเหมือนมือเปิดประตูเลยนะครับเสาประตูนะครับติดสติกเกอร์สีดำนะครับฉะนั้นเพื่อให้เวลาที่เราติดฟิล์มออกมาเนี่ยมันจะได้มองเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมราวหลังคาครับรุ่นนี้มีมาให้นะครับส่วนด้านหลังล้อหลังเนี่ยจะเป็นดุมเบรกนะครับดัมเบรกนะครับคุณผู้ชมจะยังไม่ได้เป็นดิสนะครับแล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อด้านหลังแล้วก็มีบาร์นะครับ roll bar บางคนก็เรียก roll bar นะครับนี่ครับก็จะเป็นด้านบนสีเทาดำแล้วก็ด้านล่างสีเดียวกับตัวรถกระจกไล่ฝ้ามีมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วก็กระบะ liner เนี่ยของรุ่นนี้นะเขาจะใส่มาให้เลยนะครับเพราะมันเป็นชุดเดียวกับเจ้าตัวบาร์ roll bar ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมปัจจุบันนะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ อีซูซุ ที่เป็น V-Cross จะมีระบบ Diff Lock มาแล้วฉะนั้นติ๊กเกอร์ที่ติดก็จะมีคำว่า Diff Lock นะครับไฟเบรกไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นโคมสีดำนะฮะแบบนี้แล้วก็กันชนท้ายนะครับกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นกันชนท้าย Built-in นะครับกันชนท้ายแท้จากโรงงานนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ สี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เซ็นเซอร์ท้ายเนี่ยจะทำหน้าที่มากกว่าเซ็นเซอร์ด้านหน้าเพราะว่าเซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยจะคอยเตือนเวลาที่เราถอยแล้วมีรถวิ่งผ่านจะทำเสียงร้องเตือนตรงนี้ช่วยอีกทีหนึ่งนะฮะกล้องมองหลังรุ่นนี้มีมาให้นะครับแล้วก็โลโก้เป็นตัว M นี่ประมาณนี้เลยความสวยงามของภายนอกในชุดตกแต่งที่เขาตกแต่งมาให้นะฮะและที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอย่างระบบความปลอดภัยตัวนี้ครับเห็นไหมที่ตัวนี้มันจะเป็นรูปรถแล้วก็มีสัญญาณเตือนก็คือว่าเป็นตัวเตือนจุดอับสายตาในเวลาที่มีรถแซงหรือเราจะเปลี่ยนเลนอะไรพวกนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นไฟสีส้มนะครับเตือนเราอีกทีหนึ่งนะครับเปิดมาในส่วนของภายในนะฮะคุณผู้ชมตัวแผงประตูเนี่ยจะเป็นวัสดุบุนุ่มหุ้มหนังแล้วดูฮะรายละเอียดบ่งบอกความเป็น V-Cross นะฮะ X Series เป็นสีแดงแต่ V-Cross นะฮะเป็นสีน้ำตาลดูสวยงามมากการเย็บนะครับนี่ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับตัดด้วย piano black สีดำอีกโอ้โหเป็นไงแผงประตูสวยงามไหมฮะมีระบบกระจกขึ้นลงไฟฟ้าทั้งสี่บานอยู่แล้วนะพับไฟฟ้าในส่วนของกระจกมองข้างแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยในตัวของเบาะเนี่ยนะฮะถ้าเป็นรุ่นเก่านะเบาะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลทั้งหมดแต่พอมาเป็น สองพันยี่สิบสอง ครับเบาะหนังดำครับแต่เพิ่มเติมขอบไหล่ขอบข้าง เป็นสีน้ำตาล นะฮะและที่สำคัญเป็นเบาะหนังคูลแม็กนะครับฉะนั้นในเรื่องการระบายความร้อนของตัวหนังที่สะสมเวลา ตากแดดเนี่ยอันนี้จะทำได้ดีมากนะครับจะระบายความร้อนได้ดีเลยนะฮะ เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับเลื่อนหน้าถอยหลังยกเบาะขึ้นลงแล้วก็ยกใต้รองหัวเข่าตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนสักนิดนึงละกัน นะครับในส่วนของระบบออปชันนะครับระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำมีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมีมาให้ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเฉพาะเกียร์ออโต้รุ่นนี้ก็มีมาให้ นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายสีน้ำตาล นี่เอกลักษณ์จะคล้ายๆกับ X Series เลยนะต้องบอกงี้ X Series เขาตัดแดงอันนี้ตัดน้ำตาล นะฮะคุณผู้ชมมี Cruise Control ตัวล็อกความเร็วมาให้ นะครับมีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้ นะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้จะเป็นหน้าปัดที่ดูได้หลายอย่างมากๆเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะฮะนี่อันดับแรกเลยนะระบบขับเคลื่อน นะครับนี่เห็นไหมเลขไมล์ต่างๆนะครับเลขไมล์เนาะ อ่า นี่การสิ้นเปลืองน้ำมันในขณะขับขี่ดูได้นะครับทิศทางในการขับขี่โหมดฟังก์ชันของเครื่องเล่นนะครับว่าเล่นโหมดอะไรอยู่ นะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนนะครับอันนี้จะดูได้หลายเมนูกว่าทุกๆรุ่น นะครับแล้วก็ด้วยตัวหน้าจอของเขาเนี่ยคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นหน้าจอเก้านิ้ว นะครับที่มีแผนที่นำทางในตัวนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะฮะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดนะครับ ระบบ แอร์นะครับรุ่นนี้จะเป็น Air Auto นะครับผม Air Auto นะ นี่นะครับหน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้มีการบอกอุณหภูมิแอร์สามารถแบ่งแยกแอร์ สองฝั่งซ้ายขวาให้อุณหภูมิเนี่ยความเย็นไม่เท่ากันได้ นะครับผม ระบบขับเคลื่อนปุ่มหมุน Terrain Command นะครับจะอยู่ตรงนี้ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล มีทั้งหมดสามโหมดในการขับขี่ นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นี่เลยนะครับปิดเสียงเซ็นเซอร์รอบคันได้มีระบบช่วยทงลงทางลาดชันแหมพูดผิดนิดนึง <laughs> มีระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับมีระบบ diff lock แล้วก็เกียร์นะครับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้สองระบบสามารถผลักเข้าเกียร์ธรรมดาได้นะครับซึ่งเกียร์แบบนี้จะเป็นทุกรุ่นในเกียร์ออโต้อยู่แล้วเนาะก็ฟังก์ชันอื่นๆนะคุณผู้ชมที่เขาให้ในเรื่องความสะดวกสบายมาเนี่ยอย่างเช่นที่บังแดดก็จะมีกระจกมีไฟมาให้ นะครับผมหลังคารุ่นนี้จะเป็นหลังคาดำ นะครับหลังคาดำเสาดำอะไรดำทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมถุงลมนิรภัยอันนี้มีมาให้คู่หน้าม่านถุงลมแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีหกจุด ในเรื่องของถุงลมกระจกตัดแสงนะครับและที่สำคัญที่ผมลืมบอกไปเลยเมื่อกี้นี้ไฟหน้ามีระบบออโต้ในการเปิดปิด นะครับที่ปัดน้ำฝนก็จะมีออโต้ในการเปิดปิดอัตโนมัติเวลาที่เขาจับได้ว่ามีน้ำเปียกที่บานกระจกอะไรพวกนี้เขาก็จะปัดให้เราเองนะฉะนั้นถ้าใครซื้อรุ่นนี้นี่ในเรื่องของความสะดวกสบายนี่จะดีมากๆเลยเพราะว่าขับอย่างเดียว นะครับ กระจกเปียกก็ปัดให้มืดไฟหน้าก็เปิดให้เอง นะครับผมแล้วก็ตัวด้านหลัง นะครับการดีไซน์ของเบาะเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับด้านหน้าในเรื่องของการทำโทนสีนะครับก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรคุมโทนด้วยสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลเนาะ ระบบแอร์นะครับจะเป็น แถวหลังมาให้แบบนี้นะครับฉะนั้นในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิแอร์หรือความแรงพัดลมเนี่ยจะควบคุมมาจากด้านหน้านะครับแต่ถ้ามีช่องข้างหลังแบบนี้ผมมั่นใจเลยนะว่าเวลาจอดรถตากแดดเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะเย็นได้เร็วมากขึ้นนะครับนี่ ก็สวยงามครับสำหรับท่านใดที่อยากได้ V-Cross เนาะก็ให้แม็กให้อะไรมาก็สวยขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆเยอะเลยคุณผู้ชม นะให้แม็กให้อะไรมาดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ ด้วยการทำโทนสีสีขาวแบบใหม่นะครับอันนี้จะสว่างมากขึ้นเนาะเผื่อใครสนใจก็เข้ามาสอบถามมาพูดคุยในเรื่องของราคาโปรโมชั่นได้โอเคครับผมยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ